เดี๋ยวมีช่องพี่น้องใครท้องไม่ท้องน่ารักกันไม่ได้หัวดีๆ
<laughs> อะไรกันอะไรกัน
อ่ะสวัสดีค่ะแม่แอน
อ่ะ
น้องเจฟน้องกาย
วันนี้นะคะเรามาด้วยกล่องปริศนาใบนี้
โอ้อะไรยังไงเหรอคะ
คืออยู่ดีมีกล่องใบนี้นะคะส่งตรงมาถึงบ้านเราโดยที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่ง
มาจริงๆก็คือมิกกี้เมาส์ค่ะของขวัญจากมิกกี้เมาส์นั่นเอง
ใช่ค่ะเห็นตาไหม เห็นโลโก้ไหมอันนี้เป็น
ใช
เออ
หูพี่มิ่กกี้แล้วก็เป็นหน้าพี่มิกกี้แต่ว่า
อ๋อ
ลายเนี่ยมีแฝงความเป็นไทยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่านะ
อ๋อ อ่ะเราจะมาเปิดของขวัญจากมิกกี้เมาส์นะคะนี่ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ
นี่เขาเขียนว่า
ดิสนีย์นะคะ
ดิสนีย์ Mickey go Thailand นะคะอ่า
อ๋อโอเค
เอ้ยระวังระวังใจเย็นใจเย็น
ดิสมิกกี้ go Thailand เหรอคะ
ใช่ดิสนีย์ Mickey go Thailand
แสดงว่ามิกกี้เมาส์กำลังจะมาที่เมืองไทยเหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ไงมิกกี้เมาส์มาแล้ว
โอเคโอ้นี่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 มีมินนี่
นี่โอ้ยแต่งชุดไทยด้วยค่ะป๊าป๊า
มินนี่มิกกี้แต่งชุดไทยด้วย
แต่งชุดไทยใส่สบายสวยงาม
อ่า นี่แล้วในกล่องนะคะเขาก็จะมีจดหมายฝากมาเขาบอกว่าสำหรับแฟนๆมิกกี้เมาส์ห้ามพลาดนะคะครั้งแรกที่มิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์จะมาสัมผัสความเป็นไทยกับแคมเปญ
อ๋อ มีจดหมายไหมคะ โอเค
Mickey go Thailand นะคะพร้อมกับสินค้าภายใต้คอลเลกชัน Mickey Check in Bangkok กันนะคะแล้วก็สินค้าเนี่ยก็คือจะมาจากหลายแบรนด์ชั้นนำพันธมิตรของเมืองไทยอาทิโจซิลินโมโมจิ
โอ้ ค่ะ
Best Project Trading Cartoon Character แล้วก็อื่นๆอีกมากมายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีก้ว่าว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างเนาะ
โอ โอเคป้าว่ามิกกี้เมาส์อ่ะถ้าเขามาเมืองไทยอ่ะเขาต้องบ่นแน่เลยว่าร้อน <laughs> อ่ะ
ก็ต้องชินไหม
อ่ะ ในในนี้มีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูเริ่มดูเลยไหมคะ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็น
เป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาเหรอคะจงกระเบนนะฮะ
ตุ๊กตามิกกี้มินนี่ใส่ชุดไทยโจง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะ
กระเบน
ใส่
สี
เรียก
สบาย
ม่วง
ว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษเลยนะคะเนี่ยจะบอกว่าไม่
อ๋อ โอเค
แต่ของหนู
เคยเห็นมาก่อนเลย
ทุนุ่งจงกระเบน
เออเออไม่เคยเห็นจริงๆนะมิกกี้อ่ะ
อ่ะ น้องกายน้องกายขยับไปนั่งฝั่งเจ๊เกณฑ์หน่อยเอามามาจะได้หยิบได้ชัดเจนนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมเนาะเป็นมะม่วงอบกรอบตราเวลบีนะคะ
อ่ะ อ๋อโอ
อ่า
้ แสดงว่าเป็นขนมแบบไทยๆเหรอคะมาม่าค่ะ
น่าจะใช่ค่ะอันนี้ก็
อ๋อ mango mango ก็คือมะม่วงนั่นเองนะคะ
ใช่มะม่วงอบกรอบ
มาหา
อ๋อโอเคมาม่าขานี่อะไรคะ
อันนี้ก็มะม่วงอบ อันนี้หมอนรองคอ
มาแล้ว
โอ้ไหนลองลองลองโอ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆกาย้ใจเย็น
มีเขียนว่าอะไรอ่ะมีเขียนว่าอะไรอ่ะ ฮะ
เขียนว่า
ฮะเขียนว่าอะไรคะ
ยิ้มสยา
ยิ้มสยามโอ้เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
ม
น้องกายกำลัง
อ่า กายกำลัง
พยายามหยิบกล่องนี้ขึ้นมา
อ่ะอันนี้อะไรคะกาย
ตะกร้ามั้ง
ตะกร้าเหรอคะในข้างในมีอะไรไหม
นี่ไง น่าจะมีแบบเปิดไม่ได้ขนม
อ่าไหนลองเปิดดูสิอ่าเกสเจ้เดี๋ยวดิเอาเอาอันนี้ออกมาข้างๆให้หมดก่อน
อ้าวมีเทปอยู่ ก็มีเทปอยู่ไง
เออเอาข้างๆออกมาให้หมดก่อน อ่า อ่า
ตึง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 
แปลว่ากล่องมันเหมือน
ตึง
คือ
กล่อง
โอ้โห โอ้โห อะไรคะเต็มเลยค่ะน่าจะเป็นกล่องคุกกี้จริงๆด้วยนะนะอะไรอ่ะลูก
น่าจะอุ๊ย กี้
กี้ใช่ไหมคะ
คุกกี้แบบบีบจับจับเลยนะคะ
ฮะ
แบบมันจะเป็นแบบคุกกี้ชิ้นเล็ก
เป็นคุกกี้คิสรสนม
อ๋อ อ๋อไหนแกะกินดูสิแกะกินเลย
ยี่ห้อตา เอสแอนด์พีอันนี้ของ เอส แอนด์ พี ค่ะ
อ่าอ๋อนี่ค่ะนี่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 จริงด้วยนี่ลายนะคะมีเสาชิงช้าเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเป็นแบบดอกมะลิที่เราพวงมาลัยที่เราใช้
ๆพวงมาลัย
ใช้แบบไหว้พระไหว้แม่นะคะนี่
ไม่ใช่พวงมาลัย
นี่มีภูเขาทองด้วยเจดีย์ภูเขาทอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่พวงมาลัยที่เราใช้ขับรถใช่ไหม
ไม่ใช่คนละพวงมาลัยกันค่ะ
มันมีหลายรสชาติมากเลยแต่แพ็กเกจจิ้งสีเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ซึ่งจะเห็นว่าเป็นลายมิกกี้เมาส์อย่างอันนี้เป็น
อ๋อ
และ
มินิคุกกี้ mix sprinkle นะคะ แล้วก็มีรส
อ๋ออันนี้สีแดงค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นม
นี่สีแดง
สีแดง
มันไม่มี เขียน
ไม่มีเขียนแกะเลยแกะเลยแกะมา
ก็เป็นไม่มีเขียน คุกกี้อ่ะแกะดู
แกะ
กินเลย
กายระวังค่ะ
เลย
อ่ะโอเคเข้าใจว่าน่าจะหาซื้อได้ที่
อาจจะเป็นขนมเป็นชิ้นๆ
นี่มินิคุกกี้ค่ะ
อ๋อมินิคุกกี้ค่ะ
อุ้ยนะจิ๋วมาก
โอ้มีมิกกี้เมาส์อยู่ในคุกกี้ไหมคะ
ชอบอันนี้
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเป็น
อร่อย
น่าจะเป็นของ เอส แอนด์พี
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมคะ
ใช่ของเอสแอนด์
ใช่หรือเปล่าแอน
พี ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้คุกกี้คิดรสโกโก้
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า
โอเคกายอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะฮะปกติเอส
คือเอสแอนด์พีของเขา
แอนด์พีเบเกอรี่เขาก็อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม่อร่อย
นะฮะ
นี่นี่นี่
เลยนี่นี่
ไม่อร่อยเลยแต่กินตลอดเลยแปลว่าอะไรอ่ะเกสอะไรคะ
นี่แกะไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
กระเป๋าตังค์
เป๋าตังค์เป๋าใส่เหรียญนะฮะใส่บัตรใส่เหรียญก็ได้หรือเศษสตางค์ก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ นี่ ข้างในก็
นะคะ
อืม
นอกจากนี้นะ
ทองม้วน
ก็ยังมีมะม่วงอบแห้งอีก้นะคะสองอัน
โอ แมง mango อีกละอ๋อ
ทองม้วน
มะม่วง คือประเทศไทยมันขึ้นชื่อเรื่องแบบ
อ่ะขนม
มะม่วงทุเรียนผลไม้นะแล้วมะม่วงเนี่ยก็กินได้หลากหลายรูปแบบทั้งมะม่วงสดมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงที่จะทุกวิธีที่จะสรรหามา
อ่า เออ ใช่
ทองม้วน
ทำให้
ใช่แม้ขนาดที่กระเดวยังมาขายของในคลองเลย
<laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นทองม้วนอบกรอบนะคะรสต้นตำรับอืม
<laughs> โอ้ยมีนั่งนั่งตุกตุกด้วยนะเออมิกกี้เมาส์ตุกตุกเออ
นะทองม้วนก็เป็นสิ่งที่ขายดีสำหรับเมืองไทย
ไหนไหน
โอเคค่ะอ่ะหมดหรือยัง
นะคะ ยังยัง
ยังไม่หมดอีกอ่ะ
โอ้
มีเสื้อด้วยค่ะ
โอ้มีเสื้อด้วยค่ะอ่ะไหนลองดูสิเสื้อมิกกี้เมาส์เหรอคะ
อันนี้ของหนู
เฮ้ย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ใจเย็นๆแกะให้ดู
เฮ้ยมินนี่กับมิกกี้ดูแบบว่าดูดีมากเลยค่ะป๊าป๊า
เหรอคะไหนไหนไหนแกะเลยค่ะ
ฮึบอันนี้นะคะก็เป็น
โอ
เฮ้ยมันมีกาง้เกงด้วยอ่ะ
เสื้อ กางเกงขาวม้า
เป็นเป็นหูหูมินนี่เนาะเออแต่ว่ามีลายดอกที่เป็นแบบลายไทยนะฮะ
คุณมินนี่ แล้วก็
นี่อันนี้ของกาย
ผ้าขาวม้าด้วยค่ะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยมีกางเกงลายผ้า
ลายผ้าขาวม้าด้วยค่ะ
ใช
ขาวม้าด้ว่ยอ่ะน่ารัก
โอ
แล้ว
้
ดูสิ
แบบนุ่มสบายมากเลยอะ
เออเออไหนกายลองทาบไปดูหน่อยค่ะ
นี่
ทาบไปดูหน่อย
กายมาคือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์ฮิตของผ้าลายไทยจะเป็นผ้าขาวม้านะคะ
เออ อ๋อ
ไม่ว่าจะอีเวนต์ต่างๆส่วนใหญ่ใช้ผ้าขาวม้าเฮ้ยแล้วเขาจัดมาให้เราแบบไซส์พอดีมากเลย
อืม เป็นชุดเลยนะคะอ่านี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะดู
นี่โอ้โห ได้ทั้งลูกสาวลูกชายเลยค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
สวยงามอ๋ออย่างนี้เลยนะคะ
สวยงามแต่ไป ของคุณพ่อคุณแม่ก็มีนะคะ
เออก็ต้องขอขอบคุณดิสนีย์มาณที่นี้ด้วยนะคะ Mickey go Thailand นะคะมามีแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วยเหรอ
ใช่ แล้ว นี่เดี๋ยวดิ ถูกมันมีกางเกง้มาด้วยนะ
โอ ใส่เป็นชุดเลยนะคะกางเกงด้วยเหรอ อ๋อพูดจริง
ดูดิ สีชมพู นี่
อ๋อหวานเชียวป๊าป๊าจะกล้าใส่ไหมเนาะ
อ่า หวานใส่เป็นชุด ใส่เป็นชุดนอนก็ได้
อ๋อ
นะผ้าน่าจะใส่สบาย
ไม่แต่เป็นเทศกาลไทยๆจะใส่ได้นะอืม
นี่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 เห็นไหมอุ้ยสีหวานหวานมากเลยค่ะ
อ๋ออ๋อหวานเชียว
ของคุณผู้ชายคุณป๊าป๊าก็น่าจะเหมือนกับของกายเลย
อ่า โอเคสีเดียวกันอ่ะโอเค
ป๊าป๊า ของป๊าไม่ใช่อันนี้นะ
อ๋อสีนี้อ๋อสีนี้โอเคใส่ใส่พอได้อยู่
นี่ ของป๊าไม่ใช่อันนี้นะของป๊าอันนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของโมโมจิ
ป๊าเลยแล้ว
<laughs>
ค่ะ
นี่
นี่เหรอฟ้าสีนี้อ่า
นี่ฮะ
อืม
สวยงามนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะดิสนีย์มิกกี้เมาส์
ที่ส่งของขวัญมาให้นะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเข้าใจว่า product พวกนี้ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะตามร้านอะไรนะเมื่อกี้หม่าม้าอ่านอีกทีนึงค่ะ นะ อ่านอีกทีนึง
คือเป็นหลากหลายแบรนด์พันธมิตรชั้นนำของเมืองไทยอาทิโจซิลินโมโมจิ
อ่านั่นแหละฮะอ่านอีกทีนึงนะ โอเค
Best Project Trading แล้วก็การ์ตูน character ต่างๆนะคะ
อ๋อโอเค
สังเกตได้เลยถ้ามิกกี้มี character ที่มีความเป็นไทยนะคะ ก็อยู่ในโครงการนี้ได้เลยนะคะ Mickey go Thailand
Mickey go Thailand ค่ะ อ่าวันนี้ขอขอบคุณดิสนีย์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะอ่าวันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย